แอดเพลินสปอร์ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ วันนี้นะคะแอดอยากพามาย้อนรอยหน่อยเหตุการณ์ที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยเนี่ยเกือบจะได้ไปโอลิมปิกเกม สองพันสิบสอง ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษแล้วอยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลฟังให้ดีนะคะแล้วมาดูกันว่าทีมไหนที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยเนี่ยเรียกได้ว่าแค้นที่สุดในตอนนั้นและก็จำได้ไม่เคยลืมมาจนถึงตอนนี้การที่มาพูดในคลิปนี้นะคะไม่ได้เป็นการตอกย้ำหรืออะไรต่างๆนะคะแต่ว่าเป็นแรงผลักดันทั้งทัพนักตบลูกยางสาวไทยในรุ่นนี้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลให้ได้มีกำลังใจอีกครั้งค่ะทุกคนเพราะณเวลานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ไหนๆเนี่ยสุดท้ายนะคะทุกภาคส่วนเนี่ยก็ยังอยากให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราเนี่ยไปถึงการแข่งขันโอลิมปิกเกมให้ได้สักครั้งเริ่มเลยนะคะในการคัดโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาจะคัดเอา สิบสอง ประเทศที่ดีที่สุดเท่านั้นเพื่อไปแข่งวอลเลย์บอลหญิงค่ะมันเป็นไปได้ยากมากๆนะคะที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราเนี่ยจะได้โควต้านี้เนื่องด้วยการเอา สิบสอง ประเทศมันคือ สิบสอง ประเทศจากหลายร้อยประเทศทั่วโลกนะคะนอกจากนั้นนะคะเจ้าภาพในเวลานั้นเนี่ยคือสหราชอาณาจักรคว้าโควต้าไปก่อนแล้วด้วยทำให้เหลือเพียง สิบเอ็ด ประเทศเท่านั้นและกฎกติกาของ FIVB ก็มีเพิ่มขึ้นนะคะคือให้สิทธิ์ทีมแชมป์จากรายการต่างๆและจากทวีปต่างๆเนี่ยได้เข้าไปสู่โอลิมปิกโดยอัตโนมัติมีก็คืออิตาลีเป็นแชมป์ World Cup ค่ะสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับสองของ World Cup ค่ะจีนค่ะเป็นอันดับสามของ World Cup แอลจีเรียค่ะเป็นโควต้าทางฝั่งแอฟริกาโดมินิกันค่ะโควต้าทางฝั่งอเมริกาเหนือและตุรกีโควต้าทางฝั่งยุโรปบราซิลค่ะโควต้าทางฝั่งอเมริกาใต้ นั่นหมายความว่าได้เข้าโอลิมปิกไปแล้วแปดประเทศรวมเจ้าภาพค่ะเหลืออีกเพียงแค่สี่ประเทศสุดท้ายเท่านั้นที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสอง ที่สหราชอาณาจักรค่ะสี่ประเทศสุดท้ายเนี่ยในการที่จะได้ไปโอลิมปิก สองพันสิบสอง นะคะจะคัดเลือกจาก แปด ประเทศโดยผ่านระบบของ FIVB สหพันธ์วอลเลย์บอลระหว่างประเทศค่ะที่มีญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพประกอบไปด้วยเกาหลีใต้ไทยไชนีสไทเปเซอร์เบียรัสเซียคิวบาและเปรูค่ะโดยแปดทีมทั้งหมดเนี่ยนะคะที่เหลือเนี่ยจะมีการแข่งขันแบบพบกันหมดนะคะอันดับที่ดีที่สุด หนึ่ง สอง สาม จะได้สิทธิ์ไปโอลิมปิกรอบสุดท้ายทันทีส่วนล็อตสุดท้ายจะเป็นโควต้าของทีมจากเอเชียคือทีมที่มีคะแนน World Ranking ดีที่สุดแต่ไม่ติดหนึ่งในสามจะได้ไปเล่นรอบสุดท้ายของโอลิมปิกด้วยค่ะณเวลานั้นนะคะหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าทางไต้หวันเนี่ยเป็นทีมที่อ่อนที่สุดในสี่ชาติของทวีปเอเชียและตัดทิ้งไปเลยแปลว่าเราเนี่ยทัพสาวไทยเนี่ยจะต้องเชียร์ให้ ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ จบ top สามไปเลย ซึ่งถ้าจบแบบนี้ไทยจะได้ไปโอลิมปิกโดยอัตโนมัติก่อนการแข่งขันนะคะ คือเรียกได้ว่าประเทศไทยเนี่ย หลายๆคนทั่วโลกหลายๆประเทศทั่วโลกก็ไม่ได้มองว่าไทยจะได้เข้าโอลิมปิกนึกออกปะเพราะเราก็ยังมีเซอร์เบียรัสเซียญี่ปุ่นที่มันมีโอกาสเข้าได้มากที่สุด นึกออกไหมทุกคนเข้าใจประเด็นนี้ปะและตอนนั้นไทยก็น่าจะต้องมาตัดตัวมาคัดตัวกับเกาหลีใต้เพื่อหาทีมที่ดีที่สุดของเอเชีย ที่ไม่ได้ติด top สามกันต่อไปนะคะเกมแรกค่ะไทยเจอรัสเซีย ไทยแพ้ขาดลอยสามเซตรวดนะคะในเกมที่สองไทยเจอเซอร์เบียซึ่งเซอร์เบียเป็นต่อเราอย่างมากแต่ไทยก็พลิกล็อกเอาชนะเซอร์เบีย ชนะเซอร์เบียขาดลอยสามต่อศูนย์เซตซึ่งณเวลานั้นนะคะเป็นเกมที่ชาวเซอร์เบียช็อกโลกมากๆตอนนั้นพี่อนุมาสิทธิรักษ์ทำไปถึงสามสิบสามคะแนนค่ะทำให้เมื่อผ่านไปสองเกมแรกไทยมีลุ้นนะมีลุ้นอีกครั้งพูดแล้วขนลุกเลยทำให้สองเกมนั้นอะไทยกลับมามีลุ้นอีกครั้งนะคะแต่อีกสองวันต่อมาเกมที่สามไทยมาเจอความพ่ายแพ้อีกครั้ง ไทยแพ้ญี่ปุ่นสามเซตรวด และต่อด้วยเกมที่สี่ไทยเจอกับทีมที่แพ้มารวดทุกเกมเนี่ยนั่นก็คือไชนีสไทเปและไทยก็เอาชนะไชนีสไทเปได้ตามคาดเลยสามเซตรวด เกมที่ห้าค่ะไทยเจอเปรูเป็นทีมที่รองรองที่โหลที่ก็แพ้มาเกือบทุกเกมเหมือนกันชนะไชนีสไทเปเพียงทีมเดียวซึ่งก็ไม่มีปัญหาค่ะไทยก็เอาชนะเปรูมาได้สามเซตรวดเหมือนกัน เกมที่หกค่ะไทยเจอเกาหลีใต้ ดันเล่น แบบไม่ไม่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะตอนนั้นแพ้ไปค่ะแพ้สามเซตรวดค่ะตอนนั้นไทยแพ้เกาหลีใต้สามเซตรวด ผ่านมาหกเกมไทยชนะสามแพ้สาม มาถึงเกมที่จะชี้ชะตาที่สุดของประเทศไทยนั่นคือนัดสุดท้ายเกมสุดท้ายที่ไทยจะต้องเจอคิวบาในเกมที่เจ็ด ถ้าไทยชนะคิวบา มีโอกาสเข้ารอบเข้าสู่โอลิมปิกเนี่ย สูงมากๆแต่ถ้าแพ้คิวบา ตกรอบเลยทันทีณเวลานั้นนะคะโค้ชออสเป็นเฮดโค้ชของทัพสาวไทยนะคะโค้ชออสก็ได้กล่าวว่าคิวบาเนี่ยหมดลุ้นไปแล้วในการไปโอลิมปิกต่อให้เขาชนะเราเขาก็ไม่เข้าแต่นี่คือคิวบาทีมระดับ top สิบของโลกแล้วเรายังไม่เคยชนะคิวบามาได้เลยตั้งแต่มีสมาคมวอลเลย์บอลเป็นต้นมา วันนั้นเนี่ยเราพร้อมเต็มที่แล้วผู้เล่นทุกคนมีความมั่นใจถึงขีดสุดเราย้ำกันตลอดว่าเราทำได้เราทำได้ขณะที่กัปตันทีมชาติไทยณเวลานั้นคือพี่กิฟวิรวรรณอภิญญพงศ์ค่ะพี่กิฟบอกว่าเราเล่นมาหกเกมร่างกายพวกเราสะบักสะบอมมากแต่พอเกมที่เริ่มกับคิวบาเนี่ยเริ่มเล่นปุ๊บเราอดทนโค้ชออสบอกให้เราสู้เราก็สู้ แล้วยิ่งพอตอนแข่งเพื่อนๆในทีมให้กำลังใจกันเองทุกคนกัดฟันและเราก็ไม่ยอมแพ้คิวบาและสุดท้ายค่ะเกมนั้น ตะลึงกันทั่วโลกค่ะ ไทยสร้างประวัติศาสตร์ได้สำเร็จโค่นคิวบาทุบคิวบาชนะครั้งแรกโดยเอาชนะคิวบาไปแบบหืดขึ้นคอเลือดมันสุดมันสามต่อหนึ่งเซตแมตช์นั้นนะคะพี่กิฟวิลวันขุดไปแปดรอบเยอะที่สุดในสนามขณะที่นุสราต้อมคำก็ top form ค่ะเซตเข้าเป้าไปแปดสิบห้าครั้งเท่ากับทั้งทีมคิวบารวมกันนะทุกคนหลังจากคว้าชัยชนะทุกคนดีใจมากๆแม้แต่โค้ชออสก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่ค่ะหลังจากเสร็จสิ้นจากคิวบาเนี่ยยังไงโอกาสมันสูงที่สุดแล้วที่เราจะได้ไปโอลิมปิก ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษโค้ชออสกล่าวหลังจบเกมความฝันของผมตั้งแต่เป็นนักกีฬาคืออยากไปโอลิมปิกให้ได้แต่พอเราเล่นแล้วฝีมือไม่พอมันก็ไปไม่ถึงจุดนั้นเราก็หวังว่าจะพาเด็กๆไปโอลิมปิกก็ยังดีสำหรับผมแล้วไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการพาทีมชาติไปโอลิมปิกมันสำคัญที่สุดไทยแข่งคู่แรกตอน สิบเอ็ดโมงพอพวกเราชนะเราก็ดีใจผมให้เงินน้องๆไปซื้อของกินมาเลยเราทุกคนจะมารอดูเกมนัดสุดท้ายเวลาหนึ่งทุ่มนั่นก็คือญี่ปุ่นจะเจอกับเซอร์เบียด้วยความสัตย์จริงแล้วผมว่าไทยไปโอลิมปิกได้แน่นอนในใจคิดไปไกลข้ามช็อตแล้วไม่ได้เผื่อใจกับความผิดหวังอะไรเลยจากผลการแข่งขันเจ็ดนัดที่ไทยแข่งไปอะนะคะมันพลิกกับตลปัดเลยไทยมีคะแนนสิบสองแต้มขึ้นแท่นอยู่อันดับที่สามของตารางค่ะมันคือการได้เปรียบมากๆแล้วรัสเซียกับเกาหลีใต้สามารถไปต่อได้อย่างเป็นทางการเหลือโควต้าอีกสองทีมเท่านั้นซึ่งพอไทยชนะคิวบาได้มันเป็นโอกาสดีมากๆเหลือรอผลแค่คู่สุดท้ายระหว่างเจ้าภาพญี่ปุ่นและเซอร์เบียผลการแข่งขันมันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนถ้าญี่ปุ่นชนะเซอร์เบียสามต่อศูนย์เซตไทยเข้าโอลิมปิกถ้าญี่ปุ่นชนะเซอร์เบียสามต่อหนึ่งเซตไทยเข้าโอลิมปิกถ้าญี่ปุ่นชนะเซอร์เบียสามต่อสองไทยก็เข้าโอลิมปิกและถึงแม้ว่าเซอร์เบียจะชนะญี่ปุ่นสามต่อศูนย์ก็เข้าโอลิมปิกถ้าเซอร์เบียชนะญี่ปุ่นสามต่อหนึ่งเซตไทยก็เข้าโอลิมปิกแต่มีเหตุการณ์เดียวเท่านั้นคือถ้าเซอร์เบียชนะญี่ปุ่นสามต่อสองเซตไทยจะตกรอบ คือ เขาเรียกว่าความเป็นไปได้อะมันสูงถึง แปดสิบสาม แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย คือทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย ไม่ว่าญี่ปุ่นจะชนะหรือเซอร์เบียจะชนะ ไทยก็โอกาสเข้ารอบโอลิมปิกสูงมากมีอย่างเดียวเท่านั้นหนทางเดียวคือเซอร์เบียจะต้องแข่งกับญี่ปุ่นหืดขึ้นคอแบบสามต่อสองเซตนั่นคือ อันเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ไทยตกรอบค่ะทุกคนทุกคนคิดดูนะหนึ่งในหกอ่ะหกคือเราได้ไปอ่ะหนึ่งอ่ะเพียงแค่ทุกคนลองคิดดูถ้าเราเล่นเกมอะไรสักอย่างอ่ะ ยังไงเราก็ได้เข้าโอลิมปิก เก้าสิ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โค้ชออดพูดเลยว่าสำหรับผมโอกาสที่เราจะเข้าโอลิมปิก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า มันมีความเป็นไปได้สูงมากๆ และมันก็ไม่มีการที่จะมาแจ็คพอตที่เซอร์เบียจะชนะญี่ปุ่น สามต่อสอง เซตหรอก เพราะมันเป็นแค่เหตุการณ์เดียวเท่านั้นอะคือมันเป็นไปไม่ได้ และณเวลานั้นน่ะ ญี่ปุ่นคืออันดับที่สามของโลกนะคะ World Ranking อันดับที่สามของโลก และญี่ปุ่นเล่นในบ้าน คือญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพในการคัดโอลิมปิกที่รอบแปดทีมที่เราแข่งกันเนี่ย โอกาสที่ญี่ปุ่นจะเอาชนะเซอร์เบีย มันไม่ยากเลย มันง่ายมาก เงื่อนไขก็คือชนะกี่เซตก็ได้ ญี่ปุ่นต้องมั่นใจว่าญี่ปุ่นทำได้แน่นอนอะเพราะทุกคนยังมั่นใจเลยว่าญี่ปุ่นจะเอาชนะเซอร์เบียได้ ในคืนนั้นนักกีฬาไทยรวมตัวกันในห้องที่โรงแรมค่ะ เพื่อดูเกมญี่ปุ่นแข่งกับเซอร์เบีย คือทุกคนเตรียมฉลองกันแล้ว ว่ายังไงไทยก็ได้ไปโอลิมปิก แต่ทุกคนรู้ไหม ก่อนเกมจะเริ่ม คิมยอนคยอง คู่แข่งจากเกาหลีใต้ที่เข้ารอบโอลิมปิกไปแล้วนะ เดินมาหานักกีฬาที่ห้องพัก แล้วได้คุยกับนุสราต้อมคำแล้วก็พูดว่าเผื่อใจไว้บ้างนะ นุสราต้อมคำก็ได้เล่าให้เพื่อนๆฟังว่า คิมเนี่ยมาพูดทำนองว่าถึงไทยจะชนะคิวบาได้เนี่ย แต่ก็อาจจะไม่ได้ไปโอลิมปิกนะ ซึ่งตอนนั้นพวกนักกีฬาไทยเนี่ยตำนานเจ็ดเซียนทั้งหลายเนี่ยก็เอะใจแล้ว แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่ามันมันแทบจะเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆอ่ะที่เซอร์เบียจะชนะญี่ปุ่น สามต่อสอง เซต คือยังไงญี่ปุ่นก็ชนะเซอร์เบียได้ หกต่อหนึ่งอ่ะทุกคนคิดดูคลิปเริ่มยาวแล้วว่าเซตแรกค่ะ ญี่ปุ่นแข่งกับเซอร์เบีย เซตแรกญี่ปุ่นเอาชนะเซอร์เบียไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ไม่มีอะไรยากเลย แต่มาเซตที่สอง ญี่ปุ่นเริ่มหลุด แพ้ให้เซอร์เบีย ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า เข้าสู่เซตที่สาม ญี่ปุ่น comeback ได้ค่ะ เอาชนะเซอร์เบียไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ดังนั้นเนี่ย เซตต่อไปคือเซตที่สี่ ญี่ปุ่นได้มาแล้วสองเซต แปลว่าพวกเขาอะการันตีการเข้าโอลิมปิกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องสนใจอีกสองเซตที่เหลือ แต่ถ้าพวกเขาแพ้รวดอีกสองเซตที่เหลือคือไทยจะตกรอบ โดยในเซตที่สี่ ญี่ปุ่นนำเซอร์เบียมาสบายๆ สิบห้าต่อสิบสอง คะแนนนำห่างสาม ตามด้วย สิบเก้าต่อสิบหก ก็คือนำห่างมาเรื่อยๆ เข้าสู่ช่วงท้ายเซตแล้ว ยังไงญี่ปุ่นก็มีโอกาสชนะได้แบบปิด สามต่อหนึ่ง เซตได้นะคะ แต่สุดท้ายญี่ปุ่นช็อต feel ไปเลย ปล่อยให้เซอร์เบียทำแต้มรัวๆ และเอาชนะในเซตที่สี่ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด จากที่ฟอร์มดีๆ มาถึงท้ายเซตแล้วอะคิดดูมาถึงท้ายเซตมากๆคะแนนนำ แต่สุดท้ายเสียไปเจ็ดแต้มรวด ไม่มีการขอเวลานอก ไม่มีการเปลี่ยนตัว ไม่มีอะไรเลย ทำให้แฟนนักกีฬาไทยรวมไปถึงสาวไทยเนี่ย เริ่มมีอาการตกใจตกตะลึงแล้วก็ มันมันเป็นอารมณ์ที่พูดไม่ออกนะคะสุดท้ายมาตัดสินในเซตที่ห้าค่ะเซตสุดท้ายคือเซตที่ห้าถ้าญี่ปุ่นเล่นเต็มที่เอาชนะเซอร์เบียได้ไทยจับมือควงคู่ญี่ปุ่นเข้าโอลิมปิกแล้วเซอร์เบียก็ตกรอบแต่ญี่ปุ่นดันเล่นผิดพลาดเยอะมาก ออกลูกเสียเองหลายครั้งมีการเสิร์ฟเสียแต้มและสุดท้าย จบด้วยญี่ปุ่นแพ้เซอร์เบีย เก้าต่อสิบห้า ก็คือเซอร์เบียชนะญี่ปุ่นสามต่อสองเซตและเซตที่ห้าเล่นในเวลาแค่สิบสองนาทีเท่านั้น ผลมันออกมาเป็นหนึ่งในหกที่ไม่อยากให้เกิด เปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ไทยจะตกรอบเนี่ย มันกลับเกิดขึ้นเร็วมากๆมันกลับเกิดขึ้นจริง ในช่วงเวลาที่ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ช็อกกันทั้งประเทศไทยและช็อกกันทั่วโลกบรรยากาศในห้องพักที่โรงแรมตอนนั้นร้องไห้โฮเต็มไปด้วยน้ำตาของนักกีฬาร้องไห้เสียใจมากๆมันไม่ทันตั้งตัวไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นและมันเกิดขึ้นได้อย่างไรโค้ชออสพูดว่าเราไม่คิดเลยจริงๆพูดอะไรไม่ออกผมอาจเป็นคนเดียวในวันนั้นที่ไม่ร้องไห้คือน้ำตามันไม่ไหลมันเสียใจอยู่ในอกเสียใจที่เราทำดีที่สุดไม่รู้ว่าจะทำดีกว่านี้ได้อย่างไรแล้วอะแต่ก็ยังไม่ได้ไปโอลิมปิกเราไม่มีคำไหนๆจะปลอบใจน้องๆได้ผมก็ทำได้แค่ยื่นเงินให้น้องๆแล้วบอกว่าเอาไปซื้ออะไรกินกันนะคืนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะผ่านไปพี่วรรณาบัวแก้วนะคะก็ได้บอกว่า คนที่โดนลูกตบอัดหน้าเต็มๆตอนซ้อมยังไม่ร้องแต่คราวเนี้ยร้องไห้อย่างหนักแบบไม่อายใครเลยส่วนพี่กิฟวิรวรรณอภิญญพงศ์นะคะก็ได้กล่าวว่าตอนแมตช์ที่ไทยเจอกับญี่ปุ่นขนาดลูกที่เราคิดว่าเราตีดีที่สุดตั้งแต่เคยตีมาเขายังรับได้ทั้งหยอดทั้งตบญี่ปุ่นเก็บรายละเอียดแทบไม่มีที่ติเลยแต่พอมาเจอเซอร์เบียญี่ปุ่นเหมือนเล่นปล่อยบอลไปเฉยเลยปลื้มจิตถินขาวกล่าวนะคะตอนเริ่มวอลเลย์บอลใหม่ๆตอนเริ่มเล่นเนี่ย พี่หน่องเนี่ยยึดญี่ปุ่นเป็นไอดอลทั้งวินัยและระเบียบการเล่นคือเป็นต้นแบบของตัวเองเลยแต่พอมาแมตช์เนี้ยรู้สึกเจ็บใจเพราะไม่คิดว่าทีมไอดอลของตัวเองจะทำแบบนี้ปกติตอนแข่งเสร็จวันรุ่งขึ้นเจอกันที่ห้องอาหารก็ทักทายกันแต่นักกีฬาญี่ปุ่นพอแพ้เซอร์เบียก้มหน้าก้มตาไม่ทักทายเราเหมือนทุกทีหลังจากจบนะคะนักกีฬาทีมอื่นๆก็ได้เข้ามาหาผู้เล่นไทยแล้วก็มาปลอบไทยในการที่พลาดการไปโอลิมปิกในปี สองพันสิบสอง ซึ่ง มันเรียกได้ว่านักกีฬาไทยรวมถึงแฟนๆวอลเลย์บอลไทยรวมถึงแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกเนี่ยก็ก็ใส่ยับใส่ยับกับญี่ปุ่นว่าเออคุณแบบว่าไร้มนุษยธรรมนะคุณไร้สปิริตนะคะอะไรอย่างเงี้ยทางด้านมานาเบะนะคะก็บอกว่าเรื่องสปิริตเนี่ยเป็นสิ่งที่คนคิดกันไปเองญี่ปุ่นมีอาการอ่อนล้าจากการแข่งขันมาหลายเกมติดไม่แปลกที่จะมาแผ่วในช่วงท้ายของนัดแต่ก็มีหลายคนบอกนะคะว่าญี่ปุ่นรู้กันกับเซอร์เบียซึ่ง ฮ่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ มันก็สุดท้ายอ่ะอยากจะจบที่ว่า ยังไงอ่ะ ทัพนักตบลูกยางสาวไทยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะก็ต้องไปโอลิมปิกให้ได้ด้วยตัวเองพูดแบบนี้ดีกว่าว่าด้วยตัวเองยังไงก็ต้องทำให้อันดับโลกของเราสูงที่สุดยังไงก็ต้องคัดโอลิมปิกให้ได้ชนะโดยที่ไม่ต้องไปหวังทีมอื่นๆนะคะว่าถ้าทีมนั้นแพ้ถ้าทีมนั้นชนะแล้วเราจะได้ไปคืออันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่มันก็เกิดขึ้นได้แต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องอยากให้เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเองด้วยตัวทัพนักตบลูกยางสาวไทยเองสิ่งที่อยากเล่ามานะคะก็เป็นความหวังอันเล็กๆละกันแล้วยังเชื่อว่าทัพสาวไทยรวมไปถึงแฟนๆวอลเลย์บอลไทยเนี่ยก็ยังหวังแบบนี้มาโดยตลอดซึ่งในปีหน้าโค้ชคนเนี้ยโค้ชออสกิติพงษ์รัชตะเกรียงไกรจะกลับมาสู่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะกลับมาสร้างความมั่นใจให้กับวอลเลย์บอลไทยอีกครั้งแอดเชื่อแบบนี้โอ้ทำไมขนลุกจังโอ้ยเมื่อกี้แอดพูดไปเอาตรงนะคะถ้าใครจับได้ก็ขอโทษนะคะอาจจะมีน้ำตากันสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่า มันเป็นความฝันของแฟนๆด้วยแล้วก็เป็นความฝันของนักกีฬาด้วยนะคะไม่รู้นะคะว่าอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราจะได้ไปลุยโอลิมปิกหรือไม่โค้ชออสอยู่ถึงโอลิมปิกรอบต่อไปเลยนะคะหวังว่าเราจะได้เห็นพัฒนาการของสาวไทยหวังว่าเราจะได้เห็นพัฒนาการของดาวรุ่งต่างๆในการทำความฝันของทุกคนในประเทศไทยเนี่ยในการไปโอลิมปิกให้ได้นะคะก็นำเหตุการณ์สำคัญค่ะย้อนรอยมาเล่าให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ทราบกันนะคะต้องขอบคุณ ที เอ็น เอ็น ด้วยใครอยู่ณจุดจุดนั้นบ้างใครอยู่ในช่วงเวลาเหตุการณ์เหล่านั้นบ้างรู้สึกอย่างไร ฮ่า เล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะทุกคนและคิดว่าในปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยทัพสาวไทยจะแข็งแกร่งมากขึ้นหรือไม่ถ้าถามแอดแอดว่าแข็งแกร่งมากขึ้นแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้สาวไทยในการทำตามความฝันให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับสมาคมรวมถึงให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วประเทศไทยด้วย ขอให้เกิดเหตุการณ์ที่เราจะสร้างประวัติศาสตร์ได้สักครั้งหนึ่งนะคะถ้าชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะในการลุยศึกวอลเลย์บอลลีกอาชีพขอให้ทุกคนเนี่ยงัดศักยภาพของตัวเองมาให้เต็มที่ที่สำคัญรักษาสุขภาพกลับประเทศไทยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมาลุยต่องานหนักในปีหน้าค่ะ